เดี๋ยวมาดูข้อหว่านแหกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จะได้ไหม จะได้ไม่ได้ ได้ครับ โอ้โหไซส์สวยครับ ดูครับ ไซส์ใช้ได้เลยนะครับ ได้ครับได้ สองตัวนะครับ ไซส์สวยๆ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันครับ หายไปไหนแล้วครับ ไซส์สวยครับ ดูครับ ไซส์ใช้ได้เลยนะครับ ดู โอ้ ผ่านครับผ่าน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้กี่ตัว ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดักกุ้งนะครับ มาทำธุระที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็แวะถ่ายคลิปให้ดูนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อีกหนึ่งตัวครับ อีกหนึ่งตัว ดูครับ โอ้ เห็นไหมครับนี่ ไซส์สวยครับ ดูครับ ทีเดียวนะครับเนี่ย ทีเดียวนี้ได้เยอะมากครับดู ไซส์สวยๆด้วย หว่านครั้งเดียวได้เยอะขนาดนี้คิดดูแล้วกันครับโหนี่ถ้าผมอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้นะครับ หว่านทั้งวันนี้ได้เป็นกระสอบครับสงสัย <laughs> ดูครับโห เยอะไหมครับ สุดยอดครับ ครั้งเดียวนะครับ เยอะมาก ดูครับ โหไซส์แต่ละตัวนะครับ ครั้งที่สองไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องขึ้นไปด้านบนนะครับ ครั้งแรกได้เยอะมากนะครับโอเคครับผมคลิปนี้เดี๋ยวคอยติดตาม EP ต่อไปนะครับ ติดตามครับผม